เลยสงสัยก็บอกเพิ่นมาเบิ่งอีดอกผู้ใดก็ได้ลงไปเบิ่งเด้อข่อยใส่เต่าเทอร์โบสูตรรับรวง เขาขึ้นงามงามว่าซั่นซบลบ
ครับ
เขียวโดนบ่จืดง่าย
ครับ
เขียวจนกระทั่งถอก
อืม ครับผม
ต้นเขาแข็งดีมันงามงามไว้ว่านลงมือเดียวเหมือนเช้ามาเบิ่งนี่มันสิฮู้เลยว่านดอก
ครับ ครับผม
สอบอะไร
อืม ครับ
มันงามเกินไป
สวัสดีครับ
ครับ
ครับวันนี้เฮากับมาพ้อกับคุณพ่อเยา
ครับ
ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสได้มาเบิ่งแปลงโตใส่สูตร 18-0-3
มันงามงามไว้
ครับ
ว่านลงมือเดียวเหมือนเช้ามาเบิ่งนี่มันสิฮู้เลยว่านดอก
ครับผม
สอบอะไร
อืม ครับ
มันงามเกินไป
เราพ่อคิดจังใดกับสูตรมันครับ
ก็คิดว่า มันเปลี่ยนหนักโพดโอ้มันคืองามแห้งแท้หนักโพดโอ้มันคืองามแห้งแท้
หนักโพดโพมันคืองามแรงแท้
มันงามเกินไป เลยสงสัยก็บอกเพิ่นมาเบิ่งอีดอกผู้ใดก็ได้ลงไปเบิ่งเด้อข่อยใส่เต่าเทอร์โบสูตรรับรวง เขาขึ้นงามงามว่าซั่นซบลบ
ครับ
มีหน้าเอาไม้มาซั่นดอก สิลองอีกเบิ่งว่าซั่น
ครับผม พ่อเห็นสูตร 18-03 แล้วเขาว่ารับรวงนี่พ่อคิดจังไดนะครับ
ก็บ่ได้คิดว่าจังไดคิดว่าอยากลอง คิดว่าอยากมาลองใส่
อืม ครับ ครับ อันนี้ใส่ไปจักไรครับนี่
2 ไร่นี่ล่ะ2 ไร่ 2 งาน
อืม ก็อย่างที่เห็นเนาะครับเนาะ
คือว่าแต่ว่างาม
อืม ครับ
เห็นเขางามแล้วก็ภูมิใจแล้ว
ครับผม บัดนี้เราใส่ลงไปแล้วครับ ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของดินเราบ่
ดินนั่นมันก็ล่มอยู่บ่แก่นดอก
อืม ครับ
พอหว่านลงไปหว่านลงปั๊บนี่ปุ๋ยมันสิละลายมันสิบ่เห็นเม็ดปุ๋ยเลยเด้
ครับ
มันน้ำสีดำปืดเลย
อืม ครับผม
ละลายทันที
ครับผม แล้วบัดทีนี้พอเราใส่ลงไปแล้ว คุณพ่อได้สังเกตต้นข้าวเราบ่ครับ
แข็งอยู่ต้นเขาแข็งดี
อืม ครับ เรื่องของความเขียวครับคุณพ่อ เราใส่แล้วมันเป็นจั่งใดครับ
เขียวโดน
อืม
บ่จืดง่าย
ครับ
เขียวจนกระทั่งถอก
อืม ครับผม
เขียวเร็ว
เขียวเร็วนะครับ
เขียวเร็วแล้วก็โดน
อืม ครับผม ครับ พ่อว่ามันเป็นนำปุ๋ยบ่
ก็สิเป็นน้ำปุ๋ยตัว
อืม เรามาเว้าของเรื่องของรวงกันครับพ่อ ครับ มันเป็นจั่งใดมันดกกว่าปีที่แล้วบ่
ดกกว่าอยู่
ครับ ปีที่แล้วมันเป็นจั่งใดครับคุณพ่อ
ปีที่แล้วมันจับห่างกว่านี้
อืม
แต่ว่ามันคนละพันธุ์เขาคนละพันธุ์
ครับ อืม อันข้าวพันธุ์นี่พ่อเพิ่งปลูกบ่ครับ
แม่น
โอ้ เราเห็นจั่งซี้มันรู้สึกจั่งใดพ่อ
ก็รู้สึกว่ามันงาม
ครับ
มันสุกแล้วมันเหลืองมันแดงคือบักหมากสุกเข้านี่นะ
อืม ครับ
ผู้ใดมาเห็นเขาว่าเขายังคือสุกงามแต่ก็เลยว่าจักแล้วล่ะก็บ่ฮู้คือกันล่ะว่าซั่นดอก
ครับ ครับผม ครับ แล้วเมล็ดมันเป็นจั่งใดพ่อ
เขาดีมันก็เม็ดเต็ม
อืม
มันสิบ่มีเขาลีบ
ครับ แล้วของพ่อถืออยู่นี่เป็นจั่งใดครับ
ก็เต็มอยู่ตัวนี้
สภาวะปีนี้เป็นจั่งใดพ่อ
แต่ว่าปีนี้มันก็แห้งแล้ง
โอ
คันมั้นสมบูรณ์นี่มันสิงามกว่านี้
ครับ แล้วคิดว่าปีนี้ไร่นี่เราสิได้ผลผลิตหลายบ่
ก็บ่รู้จักปกติตาเกี่ยวมือนี่ไร่นี่มันสิได้50ปุ๋ย
อืม
แต่ว่าเหลือบางห่วงเขาคันเป็นคนเกี่ยวมันสิได้หลายกว่านั้น
ครับ ก็คือถ้ารถเกี่ยวมันสิได้น้อยจั่งซี้บ่อ๋อ
เออมันก็สิได้น้อยแต่ว่าคันมันยืนจั่งซี้มันก็สิบ่เสียเท่าใดดอก
แล้ว อืม แล้วคือให้กะเลยปีนี้ถ้าเกิดเป็นการเฮ็ดของเราเอง คือการยืนเกี่ยวนี่ คิดว่ามันสิได้หลายกว่า50ปุ๋ยบ่นี่
คิดว่าสิได้หลายกว่าคิดว่าสิได้หลายกว่า
ครับผมก็เป็นเสียงสัมภาษณ์จากเกษตรกรตัวจริงเนาะครับ
ครับ
คุณพ่อเยาหรือคุณพ่อเบาเนาะครับชื่อที่ชาวบ้านเอิ้นเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
คุณพ่ออยากฝากอิหยังถึงคนที่เพิ่นเห็นคลิปนี้บ่ครับ
ก็ ผู้ใดบ่เคยใช้ก็ให้ทดลองใช้ลองเบิ่ง
ครับ
คันใช้แล้วมันได้ผล มันดีแก่ผลประโยชน์ของเรา
ครับ
ก็จั่งติดตาม
ครับผม
เท่านั้นล่ะบ่มีหยัง
ครับผม ครับผมมีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ คุณพ่อเยาหรือคุณพ่อเบาเนาะครับที่สละเวลาพาเฮามาชมแปลง
ครับครับ ครับ
โต1803ครับผมก็ขอให้คุณพ่อได้ผลผลิตหลายๆครับ ขอบคุณที่สละเวลาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มักให้ใส่กดไลค์ถูกใจให้ใส่กดแชร์ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ ให้กดติดตาม